Part of me feels like I have been waiting my whole life through
นะครับสำหรับมิตรแฟนภาพยนตร์นะฮะที่อยู่ทางบ้านนะครับในช่วงนี้ยังไม่สายจนเกินไป นะครับช่วงนี้ยังเป็นผลงานตัวอย่างบางตอนครับซึ่งสังกัดผลงานภาพยนตร์จากทิวาภาพยนตร์กันครับ
I saw this in a dream.
สำหรับคืนนี้ผลงานเรื่องแรกก็สุดยอดผลงานภาพยนตร์ฝรั่งนะฮะ ผลงานภาคล่าสุดนะครับ Fast and Furious เก้า เร็วแรงทะลุนรกเก้านะเป็นผลงานเรื่องแรกกันก่อน กับความมันความสะใจนะครับ มาถึงกันแล้วเรียนเชิญทางด้านหน้าไว้เลยครับ ไม่ต้องกลัวในด้านเสียงนะฮะ
I still don't
เพราะว่าคืนนี้เราเปิดกันแค่ครึ่งเดียวนะฮะเพราะว่ากระแสไฟไม่พอนะฮะ
น้อยฮักซอ
คืนนี้ไฟก็มาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์นะฮะ เพราะว่าเราลงด้วยบุบเบสสี่สิบแปดดอกกับชุดนี้
ขอบใจเด้อ
ต้องใช้ระบบเครื่องทำไฟนะครับ
ชีวิตเลยครับ
ยังกับสวรรค์แกล้งกู
อย่าลืมกันครับท่านเจ้าภาพท่านใดนะฮะมีการมีงาน
ไม่คนแบบขวบสอง
อยากจะได้ที่กว่าภาพยนตร์มาสมโภชในงานของท่านก็
อ่านี่
โทรไปเบอร์ศูนย์ แปด เก้า แปด หก หนึ่ง สาม ห้า หก สองครับ หรือว่าบ้านเลขที่ สี่สิบสี่ทับสองซอย สี่สิบเก้า บ้านนางใหญ่นะฮะตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดสารคามครับ
ส่วนอีกคนหนึ่งอบอุ่นใส่ใจ
เดี๋ยวผมเป็นญาติให้ก็ได้
หรือว่าจะติดต่อกับไอ้หนุ่มผมยาว
เป็นหยังแล้วสิเป็นให้
เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับกับผลงานที่กว่าภาพยนตร์นะฮะ
ชอดร่มอ้อยล่ะ ขับไฟเดย์นะร้อยจุดหกนั่น
ร้อยหกจุดห้า
เออนั่นล่ะ
หนูว่าป่า
ผมว่าบักน้อย
หนูว่าป่าได้มาหา
ผมว่าบักน้อยเนาะมาหาเนาะ
เฮ้ยป่า
บักน้อย
สรุปให้แล้ว
ไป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 
บักน้อย
เอ้าแสนพระน้ำหมดสอน
สมเด็จ
สมเด็จเอียง
ฮุนเส้นอยากได้จักองค์บ่มาหา
เฮ้ย มหาไส้หัวได้เฮ้ย
นะครับนี่คือผลงานตัวอย่างครับผลงานล่าสุดจากหม่ำจกมก ที่ว่าภาพยนตร์เจ้าของลิขสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในเมืองสารคามครับ
ใช่นี่
ก็เอาไว้ชมกันเป็นโปรแกรมหน้ากับผลงานภาพยนตร์จากทิวาภาพยนตร์นะฮะ
ได้อีกแล้ว
กับผลงานภาพยนตร์ไทย สุ่มป่าน้อย
ผมฮู้ว่าหน้าตาผมดีมาหาเคยหน้าตาดีป่ะ
เคยตอนเราอายุสิบห้ามาทำงานกรุงเทพทำงานก่อสร้างปั่นจันตีนาโป๊ะนาฮักถึงเป็นแบบนี้
นะครับก็เป็นผลงานตัวอย่างเรื่องสุดท้ายกับคืนนี้กับผลงานภาพยนตร์จากทิวาภาพยนตร์ครับ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณไปยังท่านเจ้าภาพทุกท่านนะฮะ
มาสวรรค์เด้อ
ขอบพระคุณไปยังมิตรแฟนภาพยนตร์ของทิวาภาพยนตร์ในคืนนี้ฮะ
สีกาพวกมาหามึงอ่ะ
เดี๋ยวครับก็ขอให้ท่านเจ้าภาพทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะฮะ
ตัวไหนล่ะมหา
ร่ำร่ำรวยยิ่งขึ้นไป
แปดเก้า
อืม
ไปบ่ายสอง
สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับจากใจทีมงานของทิวาภาพยนตร์มหาสารคามนะฮะ
แปด
อันนี้
เก้า
ใบหนึ่ง
แปด
ใบหนึ่ง
เก้า
เป็น
แปดเก้า
ก็เอาไว้ชมกันเป็นโปรแกรมหน้าครับกับสมป่าหน่อยนะฮะ กับผลงานของทิวาภาพยนตร์ครับ
เอาจากเป็กบ่
บาปกรรมเขานี่
มักฟังเพลงพรศักดิ์สันบ่ โอ้ยก็ฟังไปจังสั่นละอายเอ้ยเสียงคือหมาหอนนี่ คุณปลา เขามาจีบสมบ่
บ่ได้จีบ
มีเรื่องจะคุยนำครับ
คุยเรื่องอย่างไร
เรื่องผู้สาวครับเพิ่งพ่อกันมาโดนนะครับแต่ผมคืนว่าแมน
นะครับสำหรับแฟนภาพยนตร์นะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับช่วงนี้ยังไม่สายจนเกินไปนะฮะแยกออกจากบ้านจากเรือนของท่านครับอย่าลืมปิดไฟนะฮะ
ย่างเลยได้ลูกสั่นมันเสียอีสมเนี่ย
งดใช้เครื่องไฟฟ้านะครับ
กินเหล้า
เพราะว่ากระแสไฟของทีมงานทิวาภาพยนตร์ไม่พอในคืนนี้
เอ้ยลูก
ป่ามีซื้อจริงบ่ล่ะลูก
ซื้ออภิวัตรครับ
ซื้อคือคู่เตยแท้
โอ้ยอย่าบอกถึงมันครับมันขี้แอกครับ
เสียง
โอ้ยมือนะผมไปขอถ่ายรูปมันไหนผมถ่ายรูปเดียวไหมครับ
โอ้ยสร้างว่าอย่าไปว่าให้เพื่อน
นมัสการครับมหา
อืม
ที่มานิมนต์มหาไปงานทำบุญโรงงาน
โอ้ยได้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 
สมว่างอะเชิญเด้อ
กูบอกว่า
น้องหงโยก
ขัวมี อุ้ย มีปัญหาก็เลยมาปรึกษากับมหา
นะครับกับความฮาจากหม่ำจกมกอีกเรื่องหนึ่งครับ ซึ่งอยู่ในสังกัดที่กว่าภาพยนตร์กันครับ
ไม่รักก็บอกเธอคนปีว
ไม่มันบอกกัน
สามคูณเก้าได้เท่าไหร่บอกด้วย
สิบสองครับผม
อ้าวหาลบแปดเด็กด้วย
ยี่สิบ
นกกระปูดูดกระโปงนกกระเลี่ยนเลี่ยนกันลากินขี้หมูโอ้กินขี้หมา ม่วนเลยสนุกว่ะวัดนี้
เดี๋ยวครับในโอกาสนี้ก็